ชุมชนตำบลห้วยหม้าย ตั้งอยู่ในอำเภอสอง จังหวัดแพร่ อาชีพหลักของชุมชน คือการทำอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่การทำนา ทำไร่ และอีกอาชีพหนึ่งที่ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี นั่นก็คือการผลิตสุราพื้นบ้านหรือเหล้า
ในตำบล
ตำบลห้วยหม้ายเมื่อก่อนนี้มีอยู่สามร้อยกว่าโรงงาน แต่ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
อืม แล้ว
เพราะว่าเลิกไป
กำลังการผลิตของเขายังเหมือนเหมือนกับของเราไหมครับ
เหมือนเดิม
ประมาณเท่ากับเราไหมหรือโตกว่าเรา
ครับผมใกล้เคียงฮะ
ใกล้เคียง
ส่วนมากจะใกล้เคียงกันหมด
ในกำลังการผลิตวันหนึ่ง
วันหนึ่งนี่แต่โรงเล็กๆนะฮะโรงเล็กจะอยู่ที่สามเตา
สามเตา
ก็หนึ่งวันก็ตกอยู่ที่ร้อยร้อยแปดสิบลิตรนะ
อ๋อครับผม
ครับผม
อ๋อต่อเตาหรือว่าต่อทั้งรวม
ต่อต่อวันต่อโรงงานร้อยแปดสิบ
ต่อวันต่อโรงงาน แล้วก็ถ้าสามเตานี่
แต่โรงเล็กๆส่วนมาก
แล้วสามเตานี่เขาใช้ฟืนถ้าเป็นเตาธรรมดาก็ตีวันวันหนึ่งก็ถ้าครั้งละร้อยกิโลเนี่ยเขาเขาทำละครั้งละประมาณวันหนึ่งประมาณกี่ครั้ง
วันหนึ่งถ้าร้อยกิโลวันหนึ่งเขาก็ทำสามครั้งแต่ก็จะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งสามสามก็เก้าเนาะ
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็ประมาณเก้าแล้วก็เหลือมาสักร้อยโลนี่เขาก็เก็บไว้นะแต่ส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อครับผม
มาตรฐาน
ครับผม
ปกติที่ใช้เตาแบบเดิมนะฮะเตาแบบเดิมผมจะใช้ฟืนประมาณหนึ่งร้อยกิโลต่อการต้มกันหนึ่งครั้งคือผมซื้อฟืนปัจจุบันที่ซื้อทุกวันนี้คือตกเป็นกิโลละบาทเลยนะตกคันรถละหนึ่งพันบาทอะ
อืม
คันรถยับนะครับก็จะตกอยู่พันโล
พันโลแล้วแล้วแล้วพันพันกิโลนี่ใช้ใช้ก่อนหน้านี้ใช้ยังไงครับใช้หมายถึงว่าใช้
ครับเป็นกิโลละบาท ก่อนหน้านี้ก็มาเต็มที่ก็เขาถ้าหลังจากการคำนวณเสร็จก็จะตกอยู่ที่ประมาณสิบสิบหรือสิบไม่ไม่ใช่สิบวันนะสิบครั้งต้มหนึ่งหนึ่งเตาเนี่ยจะได้ประมาณสิบสิบรอบอะ
สิบวัน อ๋อ อ๋อ
สิบรอบต่อหนึ่งเตาถ้าผมต้มสี่เตาเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกินสามรอบหมดละ
อ๋อประมาณวันหนึ่งพูดง่ายๆวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็หมดหมดวันนั้นผมก็ทำแค่สามรอบก็คือหลังจากมาใช้เตาแบบประหยัดพลังงานแบบนี้เต็มที่ไม่เกินห้าสิบโลตอนนี้มันสองวันจะอยู่เต็มที่สองวันต่อหนึ่งคัน
อ๋อสองวันลดได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ ลดไปครึ่งหนึ่งแต่ยังเหลือยังยังเหลือเศษฟืนอีกนะ
อ๋อ อ๋อครับผม
ยังเหลือ แล้วยังเตาแบบนี้ก็ยังได้ถ่านผมถ่านที่ผมเก็บไว้หน่อยนะไว้ขายนะขายได้นะถ่านนี่แต่ถ้าเป็นเตาที่ใช้ blower เป่ามันไม่มีถ่านเลยมันจะเป็นขี้เถ้าหมดเลยเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยแต่ตอนนี้ถ้าเราเสร็จปุ๊บเราก็ตักตักใส่ตรงนั้นไม่ได้ไปดูให้ตักใส่น้ำมันไม่มีมันไม่มีท่อนะเปิดรูข้างหลังไงไม่มีท่อดูดนะก็ใช้
อ๋อ
blower เป่า blower เป็นเป็นหลัก
ค่าไฟประมาณเดือนเท่าไหร่ครับแต่ก่อน
ค่าไฟเดี๋ยวนะของของผม ปกติผมผมอยู่ข้างในนะสี่เตาปกติเท่านี้นะ สองพันสองพันสองสองพันสองร้อยบาท
ต่อเดือน
ต่อหนึ่งเดือน
แล้ว
และมาจากตรงนี้จากที่ไม่ใช้ไฟเลย มาที่นี่เหลือประมาณแปดร้อย
โอ้แสดงว่าค่าไฟก็ลดลดลงอีก
จะตกอยู่ที่แปดร้อยบาท ไฟค่าค่าไฟลดลงอีกตั้งสองส่วนนะ
โอ้ ครับผม
ผมพูดทุกวันเลยว่าที่เห็นเขามาดูงานผมก็คุยทุกวันเลยว่า ประหยัดไฟฟ้าสองประหยัดฟืน นะสามประหยัดประสาทเราด้วยเราไม่ต้องมาทนที่เสียงดังนะรบกวนทั้งวัน ประหยัดหมดแล้วก็ตัวน้ำเหล้าดีกรีคงที่ไม่หายเยอะนะไม่ไม่ไปกับความร้อนนะ แล้วก็กันออกมาหมดไม่เหลือ